สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมวินัยเองเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ทางโอโปนิกฟาร์มของเรานะครับ จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูมาชมนะครับ ว่า เคลหรือว่าคะน้าใบหยิกที่ทางโอโปนิกฟาร์มของเรานะครับปลูกลงดิน ในรุ่นแรกๆนะครับ รุ่น 1 รุ่น 2 เนาะ ว่า จะเลี้ยงดูแลง่ายเจริญเติบโตได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคน มาดูมาชมกันเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆ ที่สนใจนะครับ ที่จะหาเคลหรือว่าคะน้าใบหยิกมาปลูกเนาะ ผมก็แนะนำเลยนะครับว่าเคลหรือว่าคะน้าใบหยิกนะครับ เลี้ยงดูง่ายนะครับ เจริญเติบโตได้ดีเนาะ ดินอะไรเขาก็สามารถปลูกได้นะครับ ใน EP ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ มาแนะนำนะครับว่า ดินที่สามารถปลูกเคลได้ จะเป็นดินแบบไหนเนาะก็ แนะนำไปแล้วนะครับใน EP ก่อนหน้านี้เนาะ สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูมาชม แปลงเคล ลงดินนะครับ ที่ทางโอโปนิกฟาร์มของเรานะครับ รุ่นแรกๆเลยเนาะรุ่น 1 รุ่น 2 นะครับ ก็จะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลา ดูแลนะครับ ก็จะมาแนะนำ พามาดูดีกว่าเนาะพามาดูเคล ที่โอโปนิกฟาร์มของเราแปลงนี้นะครับ เป็นเคลรุ่น 1 รุ่น 2 นะครับ ที่ปลูกลงดินนะครับ ว่า ปลูกเคลทิ้งไว้ และ อาจจะไม่ได้มีเวลาดูแลนะครับ เคลเขาจะเจริญเติบโตงอกงามได้ ดีขนาดไหนนะครับ นี่ก็จะเป็น แปลงเคลรุ่น 1 รุ่น 2 นะครับ ที่ทางโอโปนิกฟาร์มของเราปลูกลงดินทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ ก็เจริญเติบโต ได้ดีนะครับ ตัดใบเก็บส่งลูกค้า หลายรุ่นแล้วนะครับสำหรับเคลแปลงนี้ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ ที่ไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลนะครับ เคลเขาก็ ปลูกง่ายเลี้ยงดูง่ายครับเจริญเติบโตแข็งแรงได้ดีนะครับ โรคศัตรูพืชก็ไม่ค่อยมีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็จะ แนะนำเลยนะครับว่าเคลหรือว่าคะน้าใบหยิกปลูกง่ายเลี้ยงดูแลง่ายนะครับ ดินที่ใช้ปลูกก็เป็นดิน ตามบ้านเราธรรมดาเลยนะครับ เพื่อนๆที่ไม่มีเวลาก็ สามารถเลี้ยงดูแลง่ายนะ ฝากเทวดาเลี้ยงนะครับสำหรับเคลแปลงนี้ ไม่มีเวลา ดูแลก็ สามารถ ปลูกเคลหรือว่าคะน้าใบหยิกให้เจริญเติบโตสวยงามได้แบบนี้เลยนะครับ โดยการฝากเทวดาเลี้ยงเลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ